ไปกราบอธิษฐานเนี่ยพระพุทธเจ้าประทับนั่งตรงนี้แหละ แสดงธรรม นี่เป็นธัมมะสภา ที่แสดงธรรมพระพุทธเจ้าครับพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมตรงนี้แหละแสดงมงคล38ประการ แสดงธรรมมากมาย เป็นศาลาแสดงธรรมพระพุทธเจ้า ธัมมะสภา บริเวณธัมมะสภา ศาลาแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า ชาวพุทธมาเยอะ ในวัดเชตวัน เอามาอธิษฐาน ที่พระเจ้าแสดงธรรมนี่ ธัมมะสภา พระเจ้าแสดงธรรมตรงนี้แหละ อธิษฐาน
ตรงนี้เป็นสถานที่
ศาลาแสดงธรรมพระพุทธเจ้านั่งครับ
แสดงธรรม
มาแสดงมา อธิษฐานที่ฟังธรรมนั่นนะพระพุทธเจ้าแสดง ธรรมตรงนี้พระพุทธเจ้าประทับนั่งตรงนั้นนี่เป็นศาลานะเป็นศาลา โอ้มันเขาทำมันนั่นเฉยๆแต่ความจริงเป็นศาลาใหญ่ศาลาใหญ่ที่แสดงธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดง มงคล38ประการน่ะเสวนาจะพาลานังบัณฑิตาจะเสวนา แสดงธรรม ธรรมเทศนาพันเทศนา เวลาอุบาสกอุบาสิกาพระเจ้าพระสงฆ์มาก็แสดงธรรมตรงนี้ เรียกว่าธัมมะสภา
จะเดินล้อไปด้านหลัง
สภา
เดินตามดูในช่วงนี้ก็ได้
พระอาจารย์จากนี้ไปไหนต่อคะ
เดี๋ยวเราไป อานันทโพไปดูสีกุฏิพระศรีลีสารีบุตรโมคคัลลานะราหุลกุฏิพระเถระต่างๆเราก็ไปยมกปาฏิหาริย์ เอามหาราณีมานุ่นที่แสดงธรรมเราจะได้ดวงตาเห็นธรรม ประทับนั่งพระพุทธเจ้าแสดงธรรมตรงนี้แหละเรียกว่าธัมมะสภา พระเจ้ามาแสดงธรรมเอวเมสุตังเอกัง แล้วก็ มงคล38ประการเสวนาจะพาลานังบัณฑิตาจะเสวนาพระเจ้าก็แสดง ธรรมะเป็นพันๆธรรมเทศนาพระเจ้าก็แสดงนี่แหละ ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญ ที่ มีนั่นก็เป็นกุฏิพุทธเจ้าพระองค์ก็อยู่กุฏิ พระองค์ก็จะนอนวันละ4 ชั่วโมง นอน
ที่เราไปเมื่อกี้เหรอคะ
นั่นแหละเราโชคดีเลยเห็นไหมเนี่ย โชคดี มาก่อน เสียงปืนไป นี่เป็นธัมมะสภาที่แสดงธรรมของพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์นั้นได้ คือเวลากลางคืนก็จะ มาแสดงธรรมให้แก่เทวดา นี่ตรงที่ประทับนั่งตรงนี้ แล้วก็ พระพุทธเจ้าก็ ดูที่ทำงานตั้งแต่ตี 4นะตื่นขึ้นมา ตื่นตี 4ก็เข้าสมาบัติดูว่าใครจะได้เข้าข่ายในพยาน ถ้าใครอยู่ ในข่ายในอะไรก็จะ เสด็จไปโปรดก็คือจะได้สำเร็จโสดาบัน บางทีก็ส่งพระโมคคัลลานะไป ถ้าไปไม่ได้ ก็ต้องส่งทีมงานที่ห่อเป็นห่อได้ <laughs> เอาไปแล้วถ้านั้นพระองค์ก็จะไปเอง แล้วก็เช้ามาถ้าไม่มีก็จะไปบิณฑบาต ก็จะไป เข้าไปใน เมือง แคว้นโกศลนะครับแล้วก็บ้านนางวิสาขาบ้านอนาถามิกาเศรษฐีนี่แหละ แล้วก็ สายมาก็แสดงธรรมแก่อุบาสกอุบาสิกา วัดเชตวันเนี่ยที่ตรงนี้นะครับโยมก็จะมีคนมา ตลอดครับมาตลอด แม้แต่ แต่ว่าเทวดาเขาจะลงมาตอนกลางคืนตอนค่ำมาก็แสดงแก่พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็จะลงมา แล้วก็มาจากต่างอื่นก็มาฟังธรรมนี้ พอทำแล้วก็แสดงธรรมเสร็จแล้วก็ ฟังธรรมเสร็จก็ ไป ภูเขาหิมาลัยเนี่ยไม่เกิน5 กิโลครับ เหมาะแก่การที่พอฟังธรรมการแสดงธรรมหรือว่าพระที่ ท่านเป็นผู้ที่มีความนั่นท่านก็จะ ถ้าเป็นเขาเรียกว่าถ้าเป็นพระหนุ่มหน่อยท่านก็จะถามพระพุทธเจ้าว่า ธุระของพุทธศาสนานี่มีอะไรบ้างก็คือคันถธุระและวิปัสสนาธุระ แต่ถ้าเป็นหนุ่มก็จะเอาคันถธุระก็คือการศึกษาเล่าเรียน แต่ถ้าเป็น คนแก่หรือว่าผู้ที่ มุ่งตรงไปไม่เรียน ก็เอา วิปัสสนาธุระวิปัสสนาธุระก็คือแสดง พระพุทธเจ้าก็ให้ รู้สติปัฏฐานสี่ รู้สติปัฏฐานสี่ก็คือกาย กาย เวทนา จิตและธรรมแค่นี้ ถ้าเรารู้กายเราประกอบด้วยอะไรก็คือธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พิจารณาให้มัน รู้เท่าทัน เมื่อเรารู้เท่าทันแล้วก็เราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ไม่นานมันอยู่ไม่นานพอมันอยู่ไม่นานแล้วก็จะได้รีบเร่งสร้างรีบเร่งทำ แต่ว่า ก็คือ ให้เราเป็นผู้ เรียกว่า มีสมถะ สมถะก็คือการที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ ทำให้จิตเราสงบก็คือการนั่งสมาธิ เมื่อจิตเราสงบ มันก็จะ สงบแล้วเราก็เอาจิตออกมาพิจารณา กาย ดูพิจารณากาย ให้เราเป็นผู้ไม่หลง เมื่อเรา เกิดวิปัสสนาขึ้นมาเราก็จะเข้าใจ ในสิ่งตัวสติปัฏฐานสี่เมื่อเรารู้สติปัฏฐานสี่ที่มั่นคงแล้วเราก็จะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองแล้วก็รีบเร่ง ฝึกปัญญาคือปัญญาเราหรือว่าจิตเราจะสงบหรือไม่สงบมันก็อยู่ที่การทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆจนความเคยชินน่ะพอชินแล้วเราก็จะ เกิด เรียกว่าเหมือนกับน้ำที่มันอยู่ในที่มันแบบมันนิ่งอ่ะมันนิ่งเหมือนกับน้ำเขื่อนน่ะนะ มันนิ่งมันก็ใสไหมใจเราก็เหมือนกัน ใจก็เหมือนกัน ใจแล้วก็เมื่อมันนิ่งแล้วก็ แต่ว่าไอ้ตัวนิ่งน่ะมันไม่ได้นั่นหรอกมันก็ใสประโยชน์แต่ว่าตัวที่สำคัญก็คือตัวเรา ออกมาพิจารณาพิจารณาให้มันเกิดปัญญาขึ้นมาครับเมื่อเราเกิดขึ้นมาปัญญาเรามาเราก็จะสามารถที่จะละก็ปล่อยวางได้อันนี้ก็คือตัว เรียกว่า ตัวรู้จักกาย เวทนาก็คือ มันก็มีสุขเวทนาทุกขเวทนาและไม่สุขไม่ทุกข์ ถ้าเรา รู้เท่าทันในความเป็นสุขเรารู้เท่าทันว่าความที่เรามีเราเป็น เราก็อย่าไปติดพระพุทธเจ้าบอกว่าสุขัลลิกานุโยคคือการ ติดอยู่ในสุขเนี่ยพระพุทธเจ้าก็อยู่ต้องเท่าไหร่29 ปีนะก็ไม่ได้สำเร็จนะครับของเราติดมากี่ปีแล้วเนี่ย80 ปีแล้ว ยังไม่ได้สำเร็จเลยแต่ว่าอันนั้นก็ว่ากันไปนะทีนี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าให้ติดนะครับฉะนั้นสุขเนี่ยมันก็อยู่ได้แต่ว่าอย่าให้มันติดอย่าให้มันเหลิงอย่าให้มันเกินไปครับแล้วก็ทุกข์ก็เหมือนกันจะมีการพลัดพรากจาก สิ่งต่างๆถ้าเราเข้าใจเนี่ย มันก็จะเป็นผู้ที่ รู้เท่าทันได้ครับเหมือนกับนางปตาจาราเนี่ย ปตาจาราก็ อะไรครับ เป็นลูกเศรษฐีแต่พ่อแม่ให้แต่งงานกับเศรษฐี นางก็ไม่แต่งครับไปแต่งกับคนใช้ ก็พากันไปอยู่ บ้านนอกสุดท้ายก็ พอตั้งครรภ์ขึ้นมาก็ต้องกลับมาที่บ้านเพื่อจะคลอดบุตรแต่ว่าสามีก็ไม่อนุญาตนางก็แอบมาคลอดบุตรกลางทางสามีก็ออกติดตามมา ก็บอกว่านางก็คลอดบุตรแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันปีใหม่มาเอาอีกแล้ว <laughs> ตั้งครรภ์อีกแล้ว พอปีตั้งครรภ์ครบนั่นมาก็จะกลับไปอีก พอไปทีนี้ สามีก็ตามไป มันก็มืดค่ำอ่ะฝนก็จะตก ฝนก็จะตก ไอเด็กอยู่ในท้องก็ดิ้นนะแต่มันไม่เคยมีท้องหรอกไม่ใช่เคยมีลูกนะแต่ว่าเขาว่ามันดิ้นนะมันดิ้นนะมันดิ้นเด็กมันจะออกอ่ะมันดิ้นเขาว่างั้นนะเสร็จแล้วก็ได้คลอดออกมา แต่ว่าก่อนที่จะคลอดเนี่ยนางก็ให้สามีเนี่ยไปหาที่หลบฝนอ่ะแต่ว่าสามีนางก็ไป ต้นไม้แต่ว่างูเห่ามันกัดอ่ะพองูเห่ากัดก็เลย แกไม่รู้ทำไงแกก็เลยตาย นี่ สามีตายแล้วทำไงภรรยาก็ไม่รู้ว่าสามีไปไหนพอคลอดบุตร เด็กไอ้ตัวแรกมันปีแรกมันก็ร้องไอ้ตัวในท้องมันออกมาใหม่มันก็ร้องนางก็เอาค่อมไปไงจนถึงเช้ามา ก็ด้วยความทุกข์ทรมานนะ ก็อุ้มลูกไปหาสามีสามีก็มาตาย อุ้มลูกพอไม่ถึงแม่น้ำยรวดี จะอุ้มลูกทั้งสองคนข้ามก็ไม่ได้ฝนมันตกน้ำมันเยอะ ก็บอกให้ตัวโตเนี่ยอยู่ข้างๆอยู่ทางนี้ก่อนแล้วแม่จะอุ้มลูกไปอุ้มน้องไป พออุ้มไปไปถึงฝั่งนั้น ก็เอาใบไม้วางไว้ ก็เดินถอยหลังมาด้วยความห่วงใย เหยี่ยวมันบินมามันไปเห็นเด็กที่มันคลอดใหม่ๆมันก็นึกว่าเป็นชิ้นเนื้อมันก็ จับบินหนีไปไอ้นี่ก็ร้อง ให้มันปล่อย อินทรีมันก็ไม่ได้ เรียนภาษาฮินดีมันก็ไม่ปล่อยมันก็เอาไปทีนี้ไอ้ตัวเล็กที่อยู่ข้างๆอ่ะ มันก็เห็นแม่กวักไม้กวักมือเรียกไม่ใช่เรียกหรอกนะมันบ้าน่ะมันแบบ ลงเลยก็นึกว่า จะไอ้แม่เรียกก็โดดลงน้ำน้ำก็พัด ตายหายไป ดูที่สามีก็มาตายลูกทั้งสองก็มาตายพอขึ้นฝั่งได้พอฟื้นขึ้นมา มีบุรุษคนหนึ่งเดินทางมาถามว่าพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีกับพี่ชาย เป็นยังไงบอกว่า บ้านเมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักทำให้บ้านเศรษฐีพังลงมาพ่อก็มาตายแม่ก็มาตายพี่ชายก็มาตายดูดิ ดูมันประดังเข้ามาหมดเลย ทีนี้ ทำยังไงเป็นบ้าเลยหญิงบ้าเลย พุทธเจ้านั่งอยู่เนี่ยนั่ง รู้ว่านางจะได้สำเร็จอรหันต์ ทำยังไงกับคนบ้ายิงแสงเลเซอร์ไปโอ้ไม่ใช่ <laughs> แสงไอ้นั่นอ่ะ คล้ายๆมันคนบ้ามันก็มาตามแสงใช่ไหม มาตามแสงมันก็แต้ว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  ทีนี้ไอ้มาถึงตรงเนี้ย ตรงหน้าเนี่ยเขาไม่ให้เข้ามาไม่เข้ามาเพราะว่านางไม่ได้ใส่ผ้าน้องโยมเห็นไหมนั่น <laughs> นางกำลังยืนดู สุดท้ายก็ เขาก็เลยเอาผ้าเนี่ยให้นางนุ่งครับ พอเข้ามาตรงเนี้ยพระเจ้าว่าดูก่อนน้องหญิง นางเกิดความละอายขึ้นมาเลย นุ่งผ้าให้เรียบร้อยสุดท้ายก็ได้ฟังธรรม ได้ฟังธรรม แต่ก็ขอบวชแต่ยังไม่ได้สำเร็จนะมีวันหนึ่งแกไป นั่นอุโบสถเนี่ยแกเอาน้ำเทใส่เท้าเนี่ยน้ำก็ไหลไปหน่อยหนึ่งเทครั้งที่สองก็ไหลไปหน่อยหนึ่งเทครั้งที่สามก็ไหลไปหน่อยหนึ่ง ก็คิดพระพุทธเจ้าก็เห็นว่านางจะสำเร็จอรหันต์ก็เทศว่า เด็กที่มันเกิดมาเนี่ยก็เหมือนกับน้ำที่มันเทออกมาหน่อยหนึ่ง มันเกิดมาไม่ต้องทำอะไรมันก็ตาย อันที่สองก็คือเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ตาย อันที่สามก็คือ มันก็ต้องตายอยู่แล้วนะ ได้สำเร็จ อรหันต์ครับดูดิฉะนั้นเนี่ยบางสิ่งบางอย่างเราต้องเข้าใจว่าความทุกข์เนี่ยมันไม่เลเวลมันต่างกัน มันไม่เหมือนกันน่ะแต่ละคนเนี่ยแต่เราต้องเข้าใจเข้าใจเมื่อเข้าใจเราก็จะรู้ว่าทุกขเวทนามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาให้มันเหนือสุขเหนือทุกข์ให้ได้ครับอันนี้ก็คือเรื่องของเวทนาจิตก็เหมือนกัน จิตเราเนี่ยส่วนมากจิตเราจะเป็นจิตที่หลง หลงอะไร หลงเงินหลงทองเนี่ย ยังขายได้ แต่หลงหลานเนี่ย ขายไม่ได้ ว่าไงตัวเอง <laughs> หลงหลานเนี่ยแบบโอ้ย มันอ้อนเป็นอ่ะเด็กอ่ะนั่นเนี่ยจึงไอ้ตัวลูกยังไม่เท่าไหร่นะไอ้หลานนี่โหดกว่าลูกอีก <laughs> โหดกว่าอันนั้นเนี่ยมันจึงเป็น จิตเราทำให้เราเนี่ยมันพ้นทุกข์ได้มันเขาเรียกว่ามันยากที่จะไม่เข้าที่จะออกได้นะอันนี้ก็เป็นส่วนที่ อย่าให้เราหลงอย่าให้แต่ว่าถ้าใครมีปัญญาออกมาได้เนี่ยมันก็ถือว่าประเสริฐแล้วแต่ว่าถ้าไม่ออกไม่ได้มันก็บางทีก็ไปเกิดในท้องหลานก็มีนะ เพราะว่าหลานไปแต่งงานมีครับ มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีครับจิตเคยจิตมันดับเนี่ยมันก็ไปเกิดในลูกในหลานในที่เขานั่นนะครับ อย่างนั้นเนี่ยก็บอกว่าจิตอย่าให้มันหลงครับ แล้วก็ธรรมะก็คือโสดาบันสกิทาคาอนาคาเนี่ย โสดาบันก็ละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสครับอันนั้นก็ละตาม step นะครับอนาคามีก็ละ3ตัวนี้แล้วก็ กามราคะปฏิฆะ สังโยชน์10เนี่ยโยมไปอ่านดูได้เลยมันต้องละตาม step มันจึงจะได้สำเร็จตาม step ท่านนะครับไม่ใช่ว่า นั่นแล้วมันจะสำเร็จเลยมันไม่ได้มันต้องมีการ step ของการปล่อยวางโสดาบันอยู่ใน step นี้ละสกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสแล้วก็ อนาคามีก็ละ2ตัวอันนี้มันมีถ้าเป็นพระอรหันต์ก็คือ10อย่างอ่ะ10อย่างถึงจะไปได้นะครับไม่ใช่ว่านั่นนะ อันนั้นเราก็ทำไว้เรื่อยๆแต่อย่างน้อยๆเนี่ยรักษาเลเวลโสดาบันไว้ จะได้เป็นผู้ที่ เกิดมาแล้วไม่ได้ตกนรกไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นพิกลพิการไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมเนี่ย มงคล38ประการนะครับเสวนาจะพาลนังก็แสดงเนี่ยถ้าเราเข้าใจมงคล38ประการเนี่ยชีวิตสมบูรณ์ สมบูรณ์มากเป็นมงคลแห่งชีวิตเลยครับ ฉะนั้นที่ตรงนี้พระเจ้าก็แสดงธรรมแล้วก็นางปตาจาราก็มาฟังธรรมตรงนี้แล้วอีกคนหนึ่งที่ว่าร้ายเนี่ยก็มาชี้เนี่ยครับตรงเนี้ย ชี้นางอะไรนะ